มาถึงก็มีโต๊ะสนุกเลย
4ไปเลย
chapter 4
คุณจะเล่นไหมคะได้
เปิดไม่ได้ต้องการกุญแจ2ค่ะคุณอามิขึ้นมาดูข้างบนไหมคะ
ไปค่ะ อุ้ยตกใจ
อุ๊ย
เปิดได้
ว้ายคุณอ้อเสียงอะไรอะใครทำอะไรข้างล่างเขาทำอะไรตกอะ
มันตก นาฬิกาตกนาฬิกายืมเพื่อนมาตก
โอ้โห
โอ้โฮ
เฮ้ยเดี๋ยวคุณอ้อเราสงสัยอะ
ไม่มีนาฬิกาไม่มีกุญแจเหรอ
ทำไมเขาถึงเอาน้ำยาฉีดมาไว้กับชั้นของเล่นและหนังสือ
เปิดไว้ฉีดปลวก
ไม่เจออะไรเลยเหรอคุณดีม
โอเค โอเค เอาไว้ฉีดปลวกอะไรอะคุณอ้อ
แบบ
สภาพ
เขา ตีกรรเชียง
คุณจะเดินเหรอโอ้นี่ไงเรา
อากาศ เปิดประตูอย่าปิดประตูทับหน้าฉัน
เขาไม่ให้เข้า
เราต้องไปหาห้องพ่อห้องแม่
อุ้ยมีตุ๊กตา Among Us ด้วยอุ้ยเนี่ยเตียงใหญ่ๆห้องพ่อแม่แน่นอนค่ะ
มันเปิดไฟได้นี่
ไปได้ด้วย
ใช่ใช่เปิดไฟได้
ใช่
แต่เราจะใช้เทียน
ตู้นี้เปิด
อุ้ยตอนนี้เป็นเวลาตี 3นะคะทุกคน แล้วทำไมถึงมีนาฬิกาเยอะจังวะบ้านหลังเนี้ย
เราก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีกุญแจ
โอ้โห ห้องนี้มีนาฬิกาเยอะมาก
แล้วมันไม่มีอะไรเลยอะ
บ้านนี้น่าจะเป็นบ้านคลั่งนาฬิกาแน่ๆเลยอะ อุ้ยมาม่าเหมือนต้มไว้ให้ใครเลยอะคุณ แต่ว่าจานเขาเน่ามากเลยอะอุ้ยเตาเขาก็สมัยใหม่แฮะ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นเตาไฟฟ้า
แล้วปัจจุบันใช้เตาถ่านนะคะ
มาก็แก๊สสิคะ
เตาแก๊สเตาแก๊ส
แต่เตาแก๊สโอ้โห
อ๋อ
ข้ามยุคเกิน
อันนี้ลงรถว่ะ
อุ้ย
อืม
มันออกข้างนอกอ่ะ
อุ้ยจำป้ายทะเบียนไปซื้อหวยดีกว่าคุณดีม เราไม่อยากลงไปเลยค่ะคุณอ้อ เราจะใส่หูฟังข้างเดียว
โอ้มันเปิดได้ทุกทาง
ว้าย ห้องนั้นมืดมากมาห้อง
เราไปนี้แล้วกัน
ตันนี่
เอ้า
เฮ้ย
อุ๊ยโอ้โฮคุณหันหลัง
อะไรคะว้ายอะไร อะไร อะไรอะตัวอะไรอะ
อะไรอะไร
เฮ้ย
อะไรเอ้า
อุ้ย
เปิด
อุ้ยน่ากลัว เราจะเอาหลังติดกำแพงอย่างเดียว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียงอะไรอ่ะอุ้ยมันเป็นห้องมันเป็นหุ่นนะเราไม่ชอบเลยอ่ะ
อืม
มีดนตรีด้วย คุณอ้อเราไม่มีหูขวาเช่นเคยนะคะ
นี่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 ทุกคนมาตรงนี้
ว้าว
อะไรอ่ะ
แชร์ได้แล้วค่ะ
อะไร
นั่นไงคะคุณดีมนั่นแหละ
แล้วเขานอนทำไม
เขาหลับรอคนปลุก
โอเค
มาค่ะ
อุ้ยน่ากลัวทางแคบมากเลย
เราอุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีคู่เทียม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โหวิ่งผ่านหน้ากู
อุ่นอกอ้อมแขน
เธอ
อุ่นอุ่นอุ่นกอดแม่แต่ก่อน
<chuckles>
เฮ้ยมันจะขยับไหม
คุณ หมุน
ขยับมันไม่รู้แต่มันวิ่งไม่ได้ตอนเนี้ย
คุณเอกลองชนดิ
คุณเราว่าขยับแน่เลย
เนี่ยเราชนยับเลย
ถ้ามันวิ่งได้ก็คือมันขยับแน่ๆ
คุณอ้อคุณไม่กลัวบ้างหรอ
ใช่ค่ะ เรากลัว
กลัวปลอมอีกอะ
อ่าเข้าหน้าเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตาเอกอยู่ๆก็นอนตะแหนวลงอะ
เดี๋ยวเราตามหลังให้ อาขยับเหรอ
คุณอ้อคุณอ้อเบาหน่อยคุณอ้อ
เบาไร
เสียงใครร้องใครร้องเนี่ย
รอด้วย
มาดิ
เห็นทางแล้ว
คุณเดียวคุณไม่กลัวดิคุณเล่นแล้วเนี่ย
เสือหน ไฟฟ้า
ว้ายมึงเป็นอะไรเนี่ย
โอ้ เฮ้ยคุณนามิหน้าคว่ำไปแล้วอะ
เอ้ยคุณอ้อ
อย่าบอกนะว่าเราต้องเดินใหม่อ่ะ
ชอบอะ
เดินใหม่ใช่
อุ้ยเหมือนกันเดินใหม่เหมือนกัน
น่าจะโดน
เออเดินใหม่เหมือนกันค่ะ
สภาพเอาจริงเหรอ
อ๋อถ้าเราหันไปมองมันมันจะหยุดเดินเมื่อกี้เราหันไปแล้วมันก็หยุดแล้วก็หันหลังอีกมันก็วิ่งพุ่งใส่เราเลยเราไม่100%แต่ว่าคิดว่าลองดู
โอเคเราเอาหมดอะทุกทฤษฎีเราต้องลอง
แล้วก็ดันวิ่ง
แถวตอนเรียงหนึ่งเราต้องอยู่ใกล้ๆกันวะ
ถ้ามีใครวิ่งตามเราบอกด้วยนะ
เฮ้ย
หรือห้ามชน
พวกคุณอย่าทิ้งเราไว้ทำไมพวกคุณเดินเร็ววะ
แต่เมื่อกี้เราไม่ชนนะคะ
เราได้ยินเสียง
มันไม่มีเสียงเดินตามหรืออะไรเลยอะ
เฮ้ยได้
ค่ะ
ยินคุณดีไปแล้ว
โอเคสนใจแล้ว
คุณอ้อเรามองให้อ้าว
ตายแล้ว
เฮ้ยเราได้เป็นรูปหน้าปกแล้วเซ็กซี่มาก
<chuckles> เหรอ
ไอ้ตัวเดียวคุณอ้อเลยแม่งเอ้ย
<chuckles> เรายืนรอเลยอะเราเลาะริมไหมอย่างน้อยเราก็จะได้ระวังขวาแค่ฝั่งเดียวอะไรอย่างงี้
โอเค จริงค่ะเราล้อริมกันดีกว่าคุณอ้อไอ้ตัวโมใช่ใช่มันมาทางซ้ายคุณอ้อแต่ว่าโอ้โหคุณล้อริมคุณนี่หุ่นแบบริมแบบ
ริมไปเหรอขอโทษๆดูคุณดรีมก่อนคุณเห็นเปล่า
ทุเรศ
เขาเป็นแพะภูเขาเลย
เราไม่อยากจะหาคำว่าทุเรศมาใช้อะน่าเกลียดมาก เขาปีนหินไปแล้ว
เขาเป็นแพะภูเขาเลยอะ เออเขาเดินอยู่อย่างเงี้ย
ไม่ได้
ว้ายๆเราปีน <chuckles>
เรารับไม่ได้
<chuckles>
เราปิดไฟเดินเพื่อความน่ากลัว
หุ่น
คะ
อะไรอะไร
หุ่น
อะไร
ชนหุ่น
อะไรคะ
ถอยจะชนหุ่น
แล้วเขาคุณดิมเขา moonwalk จริงคุณอ้อคุณขึ้นหินไปแล้วอะ
โอ้ นี่ไงอุ๊ย
เฮ้ยคุณอ้ออะไร
เราได้ยินมันได้ยินเสียงอะคุณดินามิใกล้แล้ว
โอเคโอเคหันหลังเราชนอุ้ยคุณดีมคุณดูไอ้ดิมด
อยู่ไหนกันอะ
ดรีมลงมา
ี
โอ้ตายตาย
ผ่านแล้ว โอเค
โอ้ยอยู่ไหนกันอ๋อ
คุณดีม
ขึ้นมาเออคุณนามิคุณเลยแล้วคุณจะ <chuckles>
เอาเลย เอาคุณไม่ใช่
นี่ก็เกิน
คุณอ้อ
แกก็ริมเกิน <chuckles>
ไม่คุณไม่ชะเง้อหน้าออกมา
โอ้
ตลก
คุณเดินไปทำอะไรนะ
เราเดินไปไกล
ทำไมคุณนามิเขาเดินไม่หยุดเลยวะ
มุมแย่มากเกมนี้
แฮชแท็กมิมิกเป็นเกมตลก
ลงบาสเธอ
อุ๊ย ลงบัส
เฮ้ย
เอ้ากลับสู่จุดเริ่มต้น
จบแล้วเหรอสว่างแล้วนี่
แล้วเมื่อกี้เขาบอกว่าผู้ปกครองเขามาอุ๊ยอะไรๆ
เฮ้ยเฮ้ย
เสียง
ผู้ปกครองเขามา
นี่นี่นี่นกตาย
เสียงอีกาตายเหรอ
เขามาประชุมผู้ปกครองที่โรงเรียน
เขาย้อนรำลึกถึงความหลัง เก็บผีเสื้อเหรอคะ
ใช่ค่ะเปิดประตูได้แอบเข้าไปในตู้ได้นี่คุณนามิ
เราได้ยินเสียงตีนคุณอ้อ
ในห้องไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อโอเค แต่เราอยากรู้ว่าผีอะไรอ่ะ
เปิดประตูเลย
มันให้เก็บสมุด
เฮ้ยเราเจอกุญแจด้วยคุณอ้อ
อ้าวหยิบเลยค่ะหยิบเลย
คุณหยิบไปกันเนี่ย
เลยค่ะ
เราจะขึ้นชั้นบนคุณนามิ
เราไปด้วย
กลัวมาก
บ้าเอ้ยคุณนี่
มันเป็นผู้ชายหัวล้าน
ตามคุณอ้อปุ๊บ
ไอเล็กดัดฟัน
ถ้าคุณอยู่ในห้องอ่ะคุณอย่าไปเอาตัวไปใกล้ประตูมากนะเราเคยโดนคว้าแบบว่ามันโดนได้อย่าไปชิดขนาดนั้น
อ่า
เราขอขึ้นไปอีกรอบ
นั่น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 
อุ๊ยๆๆ คุณเอกล่อไว้นะ
เฮ้ย
โอ้โห
เราขึ้นข้างบนแล้วนะ
คุณอ้อ
ถ้าเขาเราขึ้นแล้ว
เอกล่อไว้เอกล่อไว้
เราขึ้นแล้ว
โอ๊ยเราเปิดอื้อฮือ
ว้ายมันมีอีกตัวหนึ่งคุณอ้อมันไปเกิดใหม่ผีอ่ะ
เองไม่ทัน <chuckles> ขึ้นบันไดลิง
โอ้ยกูโดนเรามาเก็บข้างบนได้อันหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยคุณอ้อมันอยู่กับเราว้าย
อุ๊ยๆคุณดิมผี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 
ผีมันอยู่แต่ชั้นไอ้นี่เหรอคะชั้นบนเหรอเราไม่เห็นมันลงมาชั้นล่างเลยอะ
<chuckles>
อืม
ว้ายตัวเอง
อุ้ยนี่ไงมันลงมาแล้วนี่ไงเธอไอห้องเมื่อกี้กุญแจสอง
เพราะว่าเราอยู่ชั้นบนไง
ห้องเมื่อกี้
ห้องไหน อ๋อโอ้ยผีไล่ผีไล่ผีไล่
ห้องใกล้ๆเมื่อกี้
หูมันไล่ยับเลย
เราลงไปดู
ไอ
เรากับไตเอกค่ะ
ผีเปรตมา
ไตเอกเข้าห้องเข้าห้องเข้าห้อง
อยู่ชั้นสองค่ะเราจุดไฟอยู่
ผีไม่
เฮ้ยคุณอ้อเราว่ามี
มันเห็นเรา
นี่ขึ้นมาขึ้นมา
ผีนะข้างบนอะ เราได้ยินเสียงนะ
นี่ มันอยู่ทางนี้
ผีมันกลับไปแล้วนะ
ใช่นะสิ
มานี่มานี่คุณอ้อมมานี่คุณอามิมานี่
เรามาเรามาเรามาเรามีกุญแจ
ตรงมา
ตรงไปเลยตรงไปเลย
มันใช้ให้อัตโนมัติเลยใช่ไหมคะ
นี่ ใช่ค่ะ
ไหน
คุณอามิเข้าก่อนเข้าไปก่อนเลยคุณมีกุญแจ
ไหนเราเข้าเราติดเราติดอ๋อ
ตกใจ
ปิดก่อนเลย
เราติด
เดี๋ยวเราหนีเอง อยู่กับเรา
เดี๋ยวแล้วเราไม่ตายได้ไงไม่รู้มือเราไปโดนแชทเราพิมพ์แชทยับ
กุญแจอยู่ไหนคะ
เอ้า
<chuckles>
เลย
เอาเหรอ <laughs>
นั่นแหละเราเป็นเมื่อกี้เลยผีตบ
เฮ้ยเราตายเราติดบั๊ก บ้าเอ้ยเราติดบั๊กกำแพง
นี่กุญแจสองอยู่ตรงไหน ครบแล้วค่ะ
ครบแล้วเป็นผีเสื้อโอเค
เฮ้ยเก่งมาก
อืม ว้าว
เสียงอะไรวะเนี่ยน้ำเหรอน้ำตก
มันแบบดูเป็นบ้านผู้ดีญี่ปุ่นนะคะหรูมากอะ
มีบันไดตรงนี้คือมันครบรอบแล้วจริงๆนะเนี่ย
หรอนาจูทุกสิ่งทุกอย่าง
อืมเผื่อมันเปิดได้
เนี่ยมันน่าจะต้องอยู่แถวๆนี้แหละคุณเอกเราว่าทางเข้า
เราไม่กล้าเอาหน้าจู้น่ากลัวจะตาย
ถูไปเถอะเธอ
ว้ายอะไรอะตกใจ
นี่ไง
อะไรอะ
อ่ะ
มีชั้นบนด้วยอะ อะไรอะ
2573
2573เอกนี่มันกันดั้มนี่นะ
บัว
ไม่ใช่
ฮัลโหล
อ้าว
เปิดละ
อุ๊ยไม่กล้าไม่อยากเข้าไปเลยอะ
อืม ตำตำตำ
มันแดงขึ้นเรื่อยๆนะห้องอ่ะ
เออ
อุ้ยเรากลัว อุ้ยมันมีเสียงฟิล์มด้วยอุ้ยมันมีเลือดด้วยคุณ
อืมมันอา
โอ้โห
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
อะไรอะ ว้าว
นี่แหละ
เออ
กล่องเนซึโกะชัดๆไป เราต้องกลับไปเหรอ
ไปนะคะตั้งใจนะคะ
เก็บกุญแจกันได้ โอ้โห
ว้าว
ไอ้นี่ก็ไม่ได้ต่างกันเลย
ว้าว
อุ้ยมี
อุ้ย
ครับ
กระโหลกเต็มเลย
อะไรอ่ะ ว้ายว้ายว้าย
โอ้โห มือ
เออเฮ้ย
แล้วเราใส่หูฟังข้างเดียวเล่นตลอดแต่เราก็สะดุ้งทุกงานอ่ะ
เอ้ยเราเก็บอะไรมาได้เนี่ย
เอ๊ะคืออะไรอ่ะ
เราต้องเอาไปเผาค่ะเนี่ยมันจะมีแบบอันเนี้ยนู่นน่ะค่ะเห็นเปล่าควันๆ
เอามาเผาที่นี่ค่ะ
เอามาเผา
มันคืออะไรอ่ะ
เราคิดไปเองว่าแอบในพุ่มไม้ได้
ต้องหาเพิ่มเหรอ
เออ
อ๋อมันจะผีไล่ใช่ไหมคะอันนี้
ใช่ค่ะ
คุณอ้อแล้วก็ไตเอกอ๋อเนี่ยเหรอหมวก
นี่ไง
หมวกซามูไร
เนี่ยนะ
เรามองเป็นนั่นน่ะควายธนูอ่ะ
ควาย
ผีผีผี
หมวกซามูไร
เฮ้ย
ผี
คุณ
ผี
ผี
ดีม
ผีผีผี
ผี ผี
คุณดิมมาลากไปแล้วตามคุณดิมไปแล้ว
โอเคเรารอด
สวน
โอเค
เอาเข้าพุ่มไม้
รอดไหมคะโอเค
เรารอด รอดค่ะ
ไล่กูแล้วผี
ไล่เอกที่ไหนเล่า
<chuckles>
ว้ายตกใจโดนแทงเข้าให้คุณทำได้แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อุ้ยฟันได้ฟันได้
ว้าวอุ๊ยเราถือทั้งดาบทั้งเทียน
โอเค
มามา
ว้าว
สุดยอดสุดยอด
มา
คุณน่าจะชอบในการไล่ตีกัน
นี่ไงใครตกใจบ้างเรา
เฮ้ย
ไม่มี
ว่าแล้วดีนะเราถอดหูฟังข้างนึงเราว่าเรามีเซนส์
ค้นหา3 หัวใจของซามะและใช้ใบมีดพระเจ้า
เปิด
อ๋อ
ผีแมงมุม
เฮ้ยกล้องมันซูมออกผีคุณดีมข้างหลังเราอะ
วิ่งวิ่งไปเลยฮะ
วิ่งที่โต
ว้าย
ตึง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 
เฮ้ยคุณอ้อหน้าจอมันซูมอ่ะแสดงว่าต้องอยู่ข้างหลังอ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่จริงข้างหลัง
เฮ้ยคุณมานี่ข้างหน้าคือหัวใจคุณเห็นไหมคุณเห็นยัง
คุณเราเห็นแล้วแต่ว่าผีดูดิโอ้โห
Yes yes yes
เอาสวัสดีค่ะ
ไปเหมือนกันเลยค่ะมีเปล่า ไม่มี
อ้าว
ไม่มีนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีมีตรงนี้ตรงนี้
โอเค ไม่มีหรอคุณอ้อมีเอาเมื่อกี้ไม่ใช่หรอเหมือนมากเลยนะ
เราไม่แน่ใจเดี๋ยวเราค่อยเลี้ยวไปดู
ฟันเลยใช่ไหมคะอุ้ยมันเต้นตึบๆอย่ามัวลีลาฟันแม่ง
อาโชอาโช
เฮ้ยทำไมเขาไปเจอหัวใจกันเนี่ย
คุณอ้อทำไมมันไม่ขาดสักทีอ่ะ
ใจเย็นๆค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
นี่ไง
นี่ไง
อีกแค่ดวงเดียวเท่านั้น
ใช่ เราจะได้ตัดใจจากเขาสักที
เออเราต้องตัดใจนะคะ
อุ๊ยตกใจ
เนี่ยมันไม่ใช่เหรอคุณอ้อเนี้ยเนี่ยอันเบลเลอร์เนี่ย
ใช่เหรออ๋อใช่
เนี่ย
ใช่ดิ
เห็นไหมล่ะเฮ้ยเดี๋ยว
อุ๊ย
ฟันแม่งเอาไม่ ฟันผีมาไม่รู้แค่ช่างแม่งคุณอ้อมาข้างหลังคุณ
สุดยอด
โอเคตายก่อน
เออพลีชีพสุด
เหมือนเหยียบหมาเลยอะ
เราว่าไม่ใช่หัวใจมันเหมือนตูดมันเลยอะ อ๋อเราต้องรอดเราต้องฟันมันเหรออุ้ยใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้ว
เออ มายืนฟัน
ตายแล้วต้องตายแล้วฟันหน้าฟันซ้ำศพ
จบแล้วมั้ง
จบแล้วบุ๊กหนึ่ง
อ๋อมันแค่บทสรุป